โอ้ดูเสื้ออะไรนะ
นี่ลูกค้าวันนี้จะดูเสื้อกะวิไซส์ M ค่ะนะคะ ตัวนี้เสื้อกาดลายทหารค่ะ ลูกค้าขาดีไซน์คือดีมากนะดูดิ มีกาดแบบข้างในนะคะ
อืม
ตรงนี้ซิปเซิร์ฟรูดได้นะคะ เป็นช่องแบบเขาเรียกอะไร ระบายความร้อนด้วยระบายอากาศด้วยนะคะอ่ะลูกค้าตัวนี้หนูมีไซส์
ระบายความอากาศ
M หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีไซส์ เอ็กซ์ แอล หนึ่งตัว ป้ายจะเป็น สองพันห้าร้อย หุยใส่คู่ได้เลยอะ
อือหือ
ไซส์ M ไซส์ L ลูกค้ามันเป็นของใหม่นะ แต่ว่าคือหนูอะเหมาหน้าช็อปมาเห็นปะอันนี้คือไซส์
อ
เอ็กซ์แอลถูกปะเนี่ย
ืม อือหือ
ไม่มีป้ายด้วยปะเนี่ย เออ เอ็กซ์แอล
เอ็กซ์ แอลเอ็กซ์
ค่ะโอเค
แอล
มี M หนึ่งตัว เอ็กซ์ แอล หนึ่งตัวนะคะ ปกติ สองพันห้าร้อย เนาะ วันนี้ขออนุญาตเปิดราคาถูกกว่าหน้าช็อปนะคะ
โอ้โห
ลูกค้า ใครที่สนใจแคปรูปทาง inbox ด่วนๆเลยนะ นะคะ เท่าไหร่พี่
อือหือใครรับเอาไปตัวละ สองพันห้าลดเท่าไหร่นะ เฮ้ยเหนื่อยใจวะพันหกส่งให้ฟรี
โอ้ มาค่ะนะคะ ลูกค้า ใครที่จะซื้อไปใส่คนเดียวหรือว่าจะซื้อไปใส่คู่
พันหกมี L เฮ้ยมี
จัดได้เลย มี M ไงกับ เอ็กซ์ แอลนะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้าจะซื้อไปใส่คู่กับแฟนก็ได้นะนะคะ
โหถูกมากตัวนี้
หนึ่งพันหกร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีจ้า ถูกมากสวย
สวยสวยเท่มาก
โคตร
ดูดิข้างหลัง
นี่กาดหลัง
อือหือเท่ว่ะถ้าใส่ได้วะ
โอ้โห เธอก็ได้อยู่ เอ็กซ์ แอล ข้าก็ได้ M อะแต่ข้าเยอะแล้วข้าเลยไม่เอา
เออวะ <laughs>